สวัสดีค่ะทุกคน พบกับเราต้องลองอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้เรามาปลูกแตงกวากันนะคะ จริงๆแล้วเป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้นะคะ ปลูกผักปลูกอะไรก็ได้ค่ะ แต่ไม่ใช่เป็นคนที่เก่งในการปลูกนะคะ แต่อยากลองปลูกทุกอย่างค่ะ เพราะเป็นคนที่ชอบปลูกมากนะคะ วันนี้เราก็จะปลูกแตงกวากันนะคะ แตงกวาของเราปลูกมาได้ประมาณ 3 สัปดาห์แล้วนะคะ ดูนะคะเพื่อนๆค่ะงามมากเลยค่ะ หลุมนี้งามมากเลยค่ะ แต่มันมีอยู่3หลุมที่มันไม่งามนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยค่ะ หลุมเนี้ยค่ะ งามอยู่แต่ตรงโคนมันจะเป็น เหมือนมันจะเน่าอะค่ะ ดูนะคะ ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร ใครที่ทราบว่าเกิดจากอะไรแล้วแก้ไขยังไงก็ บอกกันด้วยนะคะว่าจะทำยังไงแก้ไขยังไงนะคะ ยอดงามอยู่แต่ทำไมโคนต้นมันเน่าอะค่ะ อันนี้สงสัยจะต้องถอนทิ้งแล้วก็ปลูกใหม่นะคะ ดูนะคะ ใครทราบว่าเกิดจากอะไร ช่วยบอกกันด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้หลุมนี้เหลืออยู่ต้นเดียวค่ะ เป็นอาการเหมือนกันเลยนะคะ โคนต้นจะเน่า แล้วก็เนี่ยค่ะ อันนี้คงจะไม่รอดนะคะ อีกไม่กี่วันก็น่าจะถอนทิ้ง เอาเม็ดใหม่มาลงไว้แล้วนะคะ กำลังจะขึ้นอยู่ค่ะ เราก็จะพยายามปลูกให้ได้นะคะ ถ้ามันเน่าอีกก็ถอนทิ้งอีกก็ปลูกใหม่อีก แต่ถ้าใครรู้ว่าเกิดจากอะไรแล้วแก้ไขยังไงก็ช่วยแนะนำกันด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เหลืออยู่ต้นเดียวแต่อันนี้น่าจะไม่รอด เราไม่ยอมแพ้ค่ะ เราจะปลูกต่อไปนี่นะคะ นี่ปลูกใหม่แล้วค่ะ นี่ต้นนี้ตายหมดทั้งหลุมเลยนะคะ นี่ปลูกใหม่กำลังขึ้นแล้วค่ะ ถ้าใครทราบว่าเป็นโรคอะไร ช่วยบอกกันด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามารอดูคลิปต่อไปกันเลยนะคะ ว่าเราจะปลูกสำเร็จหรือเปล่า เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ